อุ๊ย
จะเอเหรอ แอบแอบ
Up and down.
Up and down อ๋อ
Up and down โอ
up and down
้ยใครสอน up and down
up up คือลุกขึ้น down อะนั่งลงลูก down คือนั่งลง
อะ down พร้อม down
down down คือนั่งลง
Back, back.
บาสบาสใครจะกินนมยกมือขึ้น เย้กินนมนั่งตรงไหนนะ นั่งตรงไหนนะ ไปกินนมนั่งตรงไหนนะ
เบเบ ก่อนเลย
ก่อนเลยก่อนเลย อ่าโอเคโอเคไปนั่ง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 ครับ นั่งนั่งมันจะไปนั่งด้วย อะไร ขอละครให้น้องค่ะ
U
เออ ขอยายชูเลี้ยงน้องค่ะ
T
ขอยายเกิดเลี้ยงตัวค่ะ
N N
กี่
X X X
เอาอีกอ๋อเพลงอะไรอีกเอาเพลงอะไรอีก จับปู
ตำ
ขย้ำปู
นา
จับปู
คา
มาคว้าปูทะ
เป
สนุกจริง
โอ
ละเลอนอน
เป
ชะเออละ ชะโอละ
เป
เยนอนเปหลับ
ปา
ไป